สวัสดีครับวันนี้พบกับมดเสือนะครับ ในรายวิชาทัศนศิลป์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในเรื่องของการจัดนิทรรศการ นิทรรศการหมายถึง การแสดงผลงานสินค้า ผลิตภัณฑ์หรือกิจกรรมให้คนทั่วไป ได้ชมเพื่อเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจชื่นชมผลงานที่นำมาแสดง เช่นการจัดนิทรรศการทางวิทยาศาสตร์ การจัดนิทรรศการทางศิลปะ หรือการจัดนิทรรศการวันสำคัญของบุคคลต่างๆ บุคคลที่มีส่วนช่วยในการส่งเสริม ในการจัดนิทรรศการให้ประสบความสำเร็จได้แก่ ผู้จัดนิทรรศการ ได้แก่บุคคล ฝ่ายคิดริเริ่มดำเนินการจัดนิทรรศการ ผู้ชมนิทรรศการ ได้แก่บุคคลทั่วไปที่สนใจในกิจกรรม ในนิทรรศการต่างๆ รูปแบบของการจัดนิทรรศการแบ่งได้ออกเป็น 3 รูปแบบ อันแรกคือนิทรรศการถาวร เป็นนิทรรศการที่จัดแสดงไว้เพื่อให้ประโยชน์ต่อผู้เข้าชม ในระยะเวลาที่ยาวนาน อันที่ 2 นิทรรศการชั่วคราว เป็นนิทรรศการที่จัดแสดงเรื่องราวเฉพาะกิจในโอกาสพิเศษบางโอกาสในระยะเวลาสั้นๆ ไม่กี่วัน หรืออาจจะเป็นสัปดาห์ ลำดับที่ 3 นิทรรศการเคลื่อนที่ นิทรรศการ อันนี้จะมีวัตถุประสงค์ ในการจัดคล้ายๆกับนิทรรศการชั่วคราวนะครับ เพราะว่านิทรรศการเคลื่อนที่เนี่ยจะเคลื่อนที่ไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อผู้สนใจโดยทั่วไป อาจจะเป็นโรงเรียน สถาบันต่างๆ หน่วยราชการต่างๆ ในระยะเวลาสั้นๆ จุดประสงค์และเป้าหมายในการจัดนิทรรศการ การจัดนิทรรศการเพื่อธุรกิจการค้าก็เพื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ทั้งทางตรงและทางอ้อม การจัดนิทรรศการของ พิพิธภัณฑสถานต่างๆ ตลอดจนการจัดนิทรรศการของหน่วยงานราชการและสถานศึกษาก็เพื่อเผยแพร่วิชาความรู้ ให้แก่ประชาชนทั่วไป การจัดนิทรรศการของนักเรียนจะมุ่งเน้นในเรื่องที่เกี่ยวกับการเผยแพร่ ผลงานหรือการจัดนิทรรศการในเนื่อง ในโอกาสวันสำคัญต่างๆ ระยะเวลาและกำหนดเวลาในการจัดนิทรรศการ การจัดนิทรรศการชั่วคราวและการจัดนิทรรศการเคลื่อนที่นั้นควรกำหนดระยะเวลาที่แน่นอน เช่น การจัดนิทรรศการผลงานศิลปะของนักเรียนก็ควรจะเป็นช่วงระยะเวลาที่ไม่ซ้ำซ้อนกับนิทรรศการอื่น ซึ่งอาจจะจัด เป็นระยะเวลาปลายภาคเรียนหรือก่อนสิ้นปีการศึกษา เพื่อจะได้มีโอกาสรวบรวมผลงานที่นักเรียนได้ศึกษา และได้สร้างสรรค์ผลงานตามเรื่องราวที่ได้เรียนมา ที่ 2 การจัดนิทรรศการวันสำคัญต่างๆ ก็จะมีระยะเวลาตามกำหนดในปฏิทินอยู่แล้ว ควรใช้เวลาประมาณ 1-2 สัปดาห์ก็เพียงพอ เรื่องระยะเวลานั้น ให้กำหนดตามความเหมาะสมของสถานที่ตามโอกาสอันสมควรในแต่ละครั้งคราวไป สถานที่ในการจัดนิทรรศการ ควรเป็นสถานที่ซึ่งคนส่วนใหญ่รู้จัก เดินทางสะดวก หรือเลือกสถานที่ให้เหมาะสมกับเรื่องราวที่จะจัดนิทรรศการนั้นๆ เช่น นิทรรศการทางศิลปะก็ควรจัดบริเวณห้องศิลปะ หอศิลปะ หรือสถานศึกษาทางศิลปะเป็นต้น สถานที่จัดนิทรรศการสามารถแยกออกได้เป็น2ลักษณะคือ การจัดภายในหรือกลางแจ้ง ที่ 2 การจัดภายในหรือในร่ม สถานที่ในการจัดนิทรรศการ การจัดนิทรรศการกลางแจ้งหรือภายนอก จัดขึ้นบริเวณที่ว่าง เช่น ลานนอกอาคาร สนามหญ้า ระเบียง เป็นต้น ใช้จัดกับสิ่งของ เรื่องราว และตัวอย่างงานที่มีขนาดใหญ่ หรือเรื่องที่จัดขึ้นบางครั้งก็มีการจัดการสาธิตประกอบ ซึ่งไม่เหมาะกับการจัดภายในอาคาร การจัดนิทรรศการภายในร่ม หรือภายใน สามารถจัดขึ้นได้ภายในห้องต่างๆ เช่น ห้องเรียน ห้องโถงกว้างๆ หรือห้องนิทรรศการโดยเฉพาะ เป็นต้น สามารถใช้กับสิ่งของที่ต้องจัดเป็นสัดส่วน เหมาะสมกับการจัดเฉพาะในร่ม ตลอดจนการดูแลรักษาอาจเป็นระยะเวลายาวนาน และสิ่งของที่นำมาจัดนั้นมีค่าควรอยู่ภายในร่มมากกว่าภายนอกหรือกลางแจ้ง ขั้นตอนการจัดแสดงนิทรรศการมีอยู่ 7 ขั้นตอน 1. การกำหนดวัตถุประสงค์และวางแผน 2. การแต่งตั้งคณะกรรมการจัดนิทรรศการ 3. การเตรียมผลงานศิลปะ 4. การประชาสัมพันธ์ 5. การเตรียมสถานที่และวัสดุอุปกรณ์ 6. การจัดงานและพิธีการ 7. การวัดผลประเมินผล การจัดนิทรรศการ แบ่งได้เป็น 3 อย่าง 1. การติดภาพหรือภาพผลงานตัวอย่าง 2. การเขียนตัวอักษร 3. การตั้งวางสิ่งของเพื่อจัดแสดง หลักการเข้าชมนิทรรศการ 1. ควรไปถึงสถานที่ตามเวลาที่กำหนด 2. ขอรับเอกสารสูติบัตรประกอบนิทรรศการเพื่อช่วยให้เกิดประโยชน์ในการชมมากขึ้น 3. เดินชมผลงานจนทั่วทุกแห่ง แล้วจึงเลือกชมผลงานตามความสนใจของตนอีกครั้งหนึ่ง 4. ยืนให้ห่างจากผลงานประมาณ 1 เมตร 5. ไม่จับต้องผลงานนอกจากเป็นผลงานที่จับต้องได้ หรือได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ก่อน 6. ไม่วิพากษ์วิจารณ์ผลงานไปในทางเสียหาย 7. ควรจดบันทึกข้อความหรือเนื้อหาสำคัญที่เป็นประโยชน์ 8. เข้าชมด้วยความสำรวม รักษามารยาท และประพฤติตนให้เป็นสุภาพชน 9. ศึกษาหาความรู้หรือคุณประโยชน์จากนิทรรศการให้มากที่สุด 10. ให้ความร่วมมือกับฝ่ายจัดนิทรรศการ เช่น การกรอกแบบสอบถามข้อมูลต่างๆ เป็นต้น การประเมินผลงานนิทรรศการ มีหลักในการประเมินดังนี้ 1. การสังเกตจากผู้เข้าชม เช่น จำนวนผู้เข้าชม ความพึงพอใจ และปฏิกิริยาจากผู้เข้าชม เป็นการประเมินแบบคร่าวๆ ไม่มีหลักฐาน 2. การจัดวางสมุด แสดงความคิดเห็นให้ผู้เข้าชมนิทรรศการมีโอกาสได้แสดงความคิดเห็น เพื่อเป็นหลักฐานในการประเมินความพอใจเป็นสังครีป 3. การแจกใบกรอกความคิดเห็นเป็นรายบุคคล เพื่อให้ทุกคนยินดีกรอกและส่งกลับคืนมา ควรแจกรางวัลหรือของที่ระลึกกับผู้ที่ส่งแบบกรอกความคิดเห็น กลับคืนมาด้วย 4. ฟังคำวิจารณ์ของผู้มีความรู้เพื่อปรับปรุงแก้ไขในการจัดครั้งต่อไป สำหรับวันนี้มนุษย์เสือขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ ในคลิปหน้า นะครับ สวัสดีครับ